นั่นแหละเออตู้ไปตู้อ่ะ
อายุจับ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 มานั่งจับมา
จับเลยจับจับ
น่า ว่าเพื่อขานลูกหล่ะใส่ขานไปเลย
เอ้า คุณลงแล้ว
ขานให้เด้อตู้เด้อปีใหม่มาฮอดแล้วกันพ่อตู้กับแม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูก
อ่า
อายุมันก่อนยืนเด้อ
อืม
งามแล้วตี
ยืนให้พ่อตู้ก่อนเลย
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
อย่าคิดลายได้ยาเธอบ่แล้วนะติ
เอออย่ากินลายเด้อ
โอ้
โอ
อย่าเดือดมาแล้วล่ะ
้ย
ความดันขึ้นแล้วเราถึงเนาะ
สิ่งใดที่ลูกเต้าเว้านำบ่ดีเว้าวนบ่นวนกะขอโทษขออภัย
บ่คือบ่
โดยลูกเอายัง
หลายเด้อพ่อแม่เด้อ
เอาอันอันนี้ก็จังหน่อยเอ็มก็น้องเอ็มก็ออก
โอ้ยหอยมี มีบาปมีกรรม
มี
ไว้
ได้บ่
แห้ง
ไว้ให้ในตู้
โอ้ย
มีบาปมีกรรมเนาะ
ให้มันก่อนยืนเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อตู้เด้อ
เลย
น่ะ
นะ
โอ
ลูก้อืม
ยอ่ะมาตีประตูลูกล่ะ
เอา พัดตีนเออเอาแม่ตู้มานี่แม่ตู้ลูก
อืมอ่า
เอา
อืม
ไม่ไม่
เอาเลยมาลูกแม่ตู้มานี่
อ่าลูกอ่ะ
ประตูเลยมา
แม่ตู้
อ้าว
เออเอา
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้อผีไงตูคือกันเด้อนางเด้อ
เด้อลูกเต้าเว้านี่ให้
หมวยเจ็บหมวยไข้ไปทั้งหลายก็เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเจ้า
แม่ก็ นั่นนะเนาะบ่ให้เป็นบัก
โอ้น้องพิง น้องพิงเฮ็ดยังลูก อ้า
จะเกิดอะไรไหม
นิ่งกิดินสบายดีป้าลุงเลยลูกล่ะ สบายดีป้าลุง ไปนี่
เขาว่าผิด
ป้าลุงพิงของนอนเอื้อต้าบ่นี่
อืม
คือนั่งคือนั่งมาป่าปะ
คือมันน่าพี่บ่ลูกฮะ
น่ะผู้อู่นอนบ่พิง
ฮะ
ตัว
ไอ
ส่งกับเพื่อนมาได้ส่งมาเพื่อนแน่
โอ้โอ้ยส่งงามเปื้อนหมดเลย
เออตะลูก
แล้วว่าน้องเอ็มขี่ไล่
แต่ในตู้แล้วจมไปทั้งมาน่ะลูก
อืม ไหนตู้โจมยังมาน่ะ พิงใจเป็นอยู่ป่ะลูก
แบบไรอันครูไก่สอนน่ะ
แล้วครูไก่สอนน้องพิงนะบอกน้องพิงไง อ่าเขินได้เขิน โอ้
อะไรลูก ซะ
ไหน
เฮ็ดซะเอ็น
กูไก่เฮ็ดอะไรนะกูไก่เฮ็ดอะไร
เออ
เฮ็ดอะไร
ลูกกูไก่เฮ็ดอะไร ฮะเอาคันมาเลยใช่คันมาเป้านะ โอ้มานี่สิมา โคตรน้ำใหม่โคตรโคตรแม่เด้อนี่
ใช่ ใช่เห็นน้องอยู่เพิ่งบุ
แม่น
มาของ
เฮา
ของเจ้าว่อนนี่มาว่าชูมาวัดพร้อมกันนี่
หือ เฮ้ยเพิ่น
โอ้ยเอาดีขนาด มาเด้อเด้อลูกหลานเด้อ ไม่ใช่กันยังเงินงอนเงียบอยู่
มีแต่คนเป็นไข้เนาะโอ้
เป็นไข่ ไม่ถูกละ
ช่วงสงกรานต์มันมีแต่คนเป็นไข้
เบิ่งนะเฮานี่ตี้เนาะ
แม่นยังยังปวดต้นคอจุ้ยๆอยู่เลยเนี่ย
เราจะไปดินน้ำก็ได้สิไปตะดินด้วยบ่เฮ้ยพี่น้องเลย เสียงแกแหมแหมตอนนี้ อืม โอ้ นี่ก็มาเฮือนไปตู้คือเก่าแต่ว่าทางเฮือนไปตู้บ่มีหม่องนั่งเนาะ
แม่น
แบบเพิ่นเฮ็ด อ่าได้หลายอย่างเด้อเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะถ้าสร้างเพิ่นเพิ่นก็หยุดปีใหม่ได้บ่ตรงนี้
เพิ่นก็หยุดคือกันนะเนาะ
แม่น หยุดเทศกาล
ใช่ลูกคือบ่ใส่เกิบแน่ลูกเอ้ย ใส่เกิบเด้อเอ้ย ใส่เบิ่งน้องไงนะเนาะ
ยังไม่ได้อัดทวนได้ผลมาทั้งเรียบร้อยได้นี่
แน่นนะ
เอาไป เร็วเร็วมาเร็วมาผีได้ลูกเต้าเร็ว
มาพี่มันมีบ่งนั่งแน่
ไม่พวกอะไรเนาะ เป็นคนอาย
เย็ดลูก
เฮ้ย สองงามมองงามเปลี่ยนเบิด มาพี่ลูกหลานมาพี่ไปไปเพื่อนมาตู้ไป มามาพัดได้มาพัดได้พอตู้ก็ไปตู้ลูกมา มาพี่ลูกหลานมา
มาวันหน้าใหม่ไปตู้กันลูกจึงไปพุ่น
มามามา
จะรูดเลยสูง
แต่ว่าได้เพิ่นว่าว่าเพิ่นน้องอิ่มมันชวนเพิ่นดิ่นได้ อืม ไหน อ่า
เอาลงมาใส่ไปเลย โอ้ปีใหม่
ปีใหม่อยู่ดีมีแห้งบ่
ปี
อาใช่ลูก
แห้ง
เอ้น้องพิงก็ลงไปหด ในตู้เด้อเด้อหดในตู้หดตู้ลูกหลานเด้อ ขอให้น้องพิง ใจเป็นเด็กดี เลยลูกเลย ฟังความพ่อแม่น้องพิงแพ้แม่ทำไรลูก ใหญ่ ให้ทำไรบอกป้าลุงด้วยให้ทำไรใหญ่หน่อยทำไร
ก่อนเราเพื่อแม่
นี่คือจะทำไมกัน
อิง อิง สวยบ่ ใช่ตาตัวนะ
ตาน้องพิง
ให้น้องพิงเนี่ย
นี่ของแม่บุญก็มี
สวยบ่โอ้ มันเอาน้องก็ซ้ำเนาะเดี๋ยวนอนปีก
สวยว่ะ
อืม
คือแบบคือผลจิตกชะ มือได้ตลอดดิ มืดเลยตลอด
ปีนี้เนาะ
อืม
มันหนาวเนาะ
มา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 ไปค่ะพอค่ะ
เมื่อ
โอ้หลานกะ
เมื่อเราก็ซ้ำมาบ่
เออเพื่อนเพื่อนเนาะ
ก็ซ้ำ เอาไปเลย
บ่หันมาแต่นี่มันนี่
นี่ได้ไหมนั่งพี่ก็ได้เลย
เออนี่ยอดนะว่า
เดี๋ยวลงมาทางนี้นี่นั่งคู่ก็ได้ นั่งคู่อาจจะบอกว่าเนาะเตียงพี่
เอาซ้ำมานะไง
เอาซ้ายขาไปนั่งเอาซ้ายไหมลูก
นี่ยากกันเด้อมันแจกเด้อ จอกแจกเด้อเด้อเด้อ บ่เห็นบ่จ้ะ
มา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 นั่งนี่กับพี่ลูกหลาน ตาใส่ให้มีเงินเท่าไหร่ มาเอามาเอามาดิ
คาในเตียงเอาละ
ขาดเตียง
เตียงอยู่คาเลย
อ่าพลังพี่เถอะพอ ขอเงินได้พอจะใครใช้ขาดให้เจ้าดิ
นี่บ่ นี่บ่อยู่พี่บ่เดี๋ยวพุ่นพุ่นเป็นหยังมันมันแดดได้
เอ้ยนางของเลยเนาะ
มันแดดเนาะป้าตั้งเตียงพ่อผู้ใด
ซั่น แม่น
เตียงจะพี่นับแน่ของไม่ได้ใช้ของได้นี่
อืม
นะ
นี่นะบอลมันบ่แดดนี่
นั่งแล้วนะเก็บจะไปแห้งได้นะ
เหนียวแดงนี่
จะขาดได้ของได้นี่นั่งหน่อยแฮะ
อืม
มาแล้วแม่มาแล้ว
หมดแล้วเปียกพวก
หนาวเลยเนาะหนาว
มันก็สิไหลลงมาพี่ล่ะ
บ่เอานั่นเลยชาติไปยังตู้มัน
สาว
เบิ่ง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 เพื่อหลอกเข่าแท้นี่
อะไร
เจ็บตา
โลกไหนนะ
เลย
หลายเลย
คือห่อนแท้นี่
จะมาสาวกะ ซอยอยู่นี่
ตามมาแค่
อืม
ลงบนป่านี่นะ
มาหดให้ประตูก็ไปตู้ก่อนจะลงไปเฮือนป้า
ลงเลย
มาชินมีเท่าไร ลงสลาย
หาเงินกูมือดิ
ไปหาเงิน
ได้เลยตามเบิ่ง
ให้น้องน้ำทรายจับกล้องให้ก็ได้ต่อไป
เนอะ
ลงมาลงมา
มาลงมา มา
ไปลงมาเลยตั้งประตูลงมาแล้วไม่เห็นไม่เห็นประตูก่อน
บ่ ไปไปลูกไป อ่า
บังลูกบัง
เอาใส่นะใส่ใส่ ได้ไปใส่อันนี้พี่
ไปลูกละ ไปเด้อลูกเด้อ หลานอย่าดื้อลูกเด้อ
ดื้อหรอก
ไหนเงินให้ประตูก่อนให้ประตูดินปีใหม่ก่อน
เปิดผู้
ตู้เราจะดินอยู่บ่ปีใหม่เราเห็นเทือนงามเราเลย
งามเนี่ย เลิกกับแล้วนี่
อย่าฝนตกมาทำมาดิ
มูว่า อืม
เดี๋ยวไปละไปละไปละ
มาดินมาดินใช้บ่บ่มีโฮมมีนั่นจำบาท
อ่ะเนาะนี่แหละจะมาพ่อแม่ปีใหม่ค่ะพี่น้องเลย มามามา
เอาเข้ามามา
เข้ามาพี่ใจเย็น
ป้าป้า
มาพี่นั่งมา
มาพี่ไอซิน
มาก่อนนั่งมา
สิมามาแพ้ครับ
ไปแพ้มา
เอาลงมาเอออีดาก็นั่งคู่อ่ะ
ฮะไอ
เออ
นั่งอยู่
มามาอยู่พี่ถ่ายรูปก่อน มาใช่เลย
โอ้ย ว่ะ
อ่ะบาทนี้
อ่ะ
อ่ะอันนี้ให้ประตูลูกหลานยืนให้ประตูอ่ะ
นั่นเลยเดี๋ยวลูก
อันนี้ลูกหลานยืนตู้ก็
อันยืนด้วย
จับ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 มา
ไปตู้อ่ะ
จับเลยจับจับ
นั่งจับมา
น่า
พ่อพ่อขาลูกหลานใส่ขาไปเลย
เอ้า คุณลงแล้ว
จับ
ขานให้เด้อตู้เด้อ ปีใหม่มาฮอดแล้วกันพ่อตู้กับแม่ตู้อยู่ดีมีแห้งเด้อลูก
อ่า
อายุมันก่อนยืนเด้อ
อืม
งามแล้วปีนี้
ยืนให้ประตูก่อนเลย
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
อย่าคิดลายได้ยาเธอบ่แล้วนะติ
เอออย่ากินลายเด้ออย่าเดือดมาแล้วล่ะ
โอ้ย
ความดันขึ้นเด้อเราถึงอ่ะ
สิ่งใดที่ลูกเต้าเว้าน้ำบุดีเว้าวนวนกะขอโทษขออภัย
บ่คือบ่
โดยลูกเอาหยัง
หลายเด้อพ่อแม่เด้อ
เอาอันอันนี้ก็จัง
เออเออเอ็ม
โอ้ยหอยมี
หน่อยไอ้เอ็มก็น้องเอ็มก็ออก
มีบาปมีกรรม
ดีมี
ไว้
ได้บ่
แห้ง
ไว้ให้ในตู้
โอ้ย
มีบาปมีกรรมเนาะเนาะ
ไปเอ็ม
สร้างกับพ่อกับแม่บัดนี้สิว่ามีบาป
อ่ะตีใช่ไหม มาลูก
เอามามันนี่ลูกมาลูกลูกมานี่มานั่งนี่
มีกรรม
นี่ได้นี่
ลูกอ่ะเอาลูกมานั่งนี่นะ
ปีใหม่
โดย
นั่งนี่นี่นี่ลูกนี่
มีแห้งหมดทุกคน
แม่ตู้สิเอาน้ำลงใส่
อ่ะน้องเพลงมานี่เอา
ฮอดฮอดฮอดนั่งฮอด
พอมาอ่านเต็งมาเลย
เอาน้ำมาก่อน เอาน้ำลงก่อนเอาก่อนลูก
โอ้ยอยากจะซ้ำเดียวกัน
มาน้องเพลงมาหดประตูลูก
มาเลยเอามาลูก
มันวุ่มบ่ได้เนาะ
บ่ใส่พอแล้วพอแล้ว
เอาประตูเอามือมาก่อน
เปิดเกียร์ออกไปเนี่ย
อ่า มันก่อนยืนเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อตู้เด้
เดี๋ยว
อ
จ้ะ
โอ
ลูก้
ยอ่ะมาตีประตูลูกล่ะ
เอา พัดตีนเออเอาแม่ตู้มานี่แม่ตู้ลูก
อืม อ่า
อยู่ดีไม่แห้ง
เอาเพิ่มเอาไม่ไม่
อืม
ถ้าเก่าครับต้นปีใหูม่
เอานี่มาด แม่ตู้มานี่แม่
อ่าเขาละ
ประตู
ตู้มานี่
ขวัญยืนเด
เลยมา
อ้าว
เอ้
อ
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้อผีไงตูคือกันเด้อนางเด้อ
อเอา เด้อลูกเต้าบ่เดี๋ยว
หมวยเจ็บหมวยไข้เออไปทั้ง
หลานอยู่ดีไม่แห้ง
นั่นนะเนาะบ่ให้เป็นบัก
ไรก็เดินทางปลอดภัยเด้อลูกเต้า
เข้าใจกันไหม หาหน่อย
ยันบ่ให้นะติ
เอามานี่ให้
เออเอาเข้ามาใจเย็นมานี่
นายใจเย็นมานี่ลูกมาพี่เจ้า
ใจเย็นพ่อลูก
ไหนคนอีกบ่
อืม
โอ้เด้อเขาจะเช่าไข่นะ
ไป
นี่
เออ
อ่านอ่าละหันตุยตัวนี้ก็อืม
แห้ง
ตุยบ่ตุยบ่
มันให้ยืน
อืม
ไปไหมฮะ
ต้น
อ้าวอยู่ดีมีแห้ง
ปีใหม่
ความเจ็บไม่ไล่ความไข่ไม่มือเด้อบัดนี้เด้อ
ส่งท้ายปีเก่าครับต้นปีใหม่
แล้วกัน
ให้เช้าไข่เช้าหยังบัดนี้เออ
อยู่ดีมีแห้ง มาอ้าวอยู่ดีมีแห้ง
อ่ะจิ้มกลับมาวัดพ่อแม่มาดิ
โคตรเป็นหม้อเนาะ
มีแต่ฮดใช้มือที่นะ
เออนี่อ่ะอ่ะ
เอื้อยพาเฮ็ดได้หลายก็เฮ็ดได้นั่นแน่
โอ้ยโอ้ยลุกลุกลุก
ลมลูก เนี่ยยังนะ
เอออยากตรง
อ้าย
บอกแล้วลูกชายลูกชายหลากอ่ะ
เออ อยู่ดีมีแห้งก็บ่เป็นหม้อ
มันยืน
อ้าว
แล้วมาคนนั้น
ดีเบี้ยค่ะแค่
อ้าวอ้าวอยู่ดีมีแห้งเอ้าเว้ยกินก็เปียกเลยนี่เห็นว่าว่าคนบ่
ปีเก่า
ไปน้ำซ้ายลูกเจ้า
เป็นก็
ครับต้นปีใหม่
เอานั่นแล้ว
ไปแพ้เข้าไปฮัม
มันขวัญยืน
เอาเจ้าเงินมาให้เจ้าเด้อชื่อก็ว่ากว่า อันนี้ของเงินได้สบายเด้อ
อ้าว
ไปเลย
ถ้าถ้าเจ้าเลี้ยงเอาใหญ่สูงอยู่หรอก
บ่แน่
อยู่ดีไม่แห้งมันมันยืน ลูกหลานกันว่าเจ็บให้ไข้
อืม
อ้าว อยู่ดีมีแห้ง
ก่อนก่อนนะก่อนก่อน
ให้มันให้ยืนอ้าว
ถ้าพอเลี้ยงเหลือมาใหญ่
อืม
อืม
ก็ได้
ไปน้ำซ้ายครับไปลูก เออให้
ให้เอ้ยก่อนนะให้เอ้ยก่อน มาจะมา
โอ
แห้ง
หดตู้อ่ะ
้ย
อ่าฮะเอามาหดตู้ก่อน้
ได
มาหดตู้ก่อนไว้
เออเราก็อยากฮดด้วยกัน
นี่อ่าอยู่ดีไม่แห้งเออส่งท้ายปีเก่า
มึงไหนหัวนะ
รับต้นปีใหม่
เออ
อายุดีไม่แห้งเอามันยืนมันยืนนะครับเด้อ
อ่ะพี่ใจเย็นมาดิเจ้า
อ้าวอยู่ดีมีแห้งบัดนี้อ้าว
มาพี่ มีผู้นั้นให้นี่
อ้าววันนี้ไปบัดนี้
เนาะ
มานั่งลูกหลานมา
มาให้ถ้าพ่อกับพ่อแม่หนึ่งล้านนี่ก็ ปีนี้หันลูกอันเบิดแล้วเงินเป็นเงินของพ่อหักของเฮาเด้อแม่เด้อเด้อ
โอ้ยแม่นแหละ
เงินพ่อใหญ่ใจดี ทั้งแม่เป็นของขวัญปีใหม่ โดยได้มามอบให้ปีใหม่เลย เนาะ
ใช่พรเพิ่น
อืม อืม
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
อยู่ดีมีแรงเด้อ
และเราพอเราเบิ่งอยู่
ก็ปีใหม่ให้เจ้าอยู่ดีมีแรงบ่ให้เจ้าเจ็บบ่ให้เจ้าไข้ไปทางไหนก็เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อและแม่ก็เออ
สาธุเนาะ
อืม
เอาลูก
โอ้ยแห้งลูกบานนี่
เย็ดลูก
เนี่ยก็
อ่านี่
อย่าลูกอย่าอย่า
ลูกพิงอ่ะ
ของเช้าเย็นนั่นนี่
อย่าอย่า
มาว่าใส่ชาเงินนี่ชาเงินก่อนเด้อชาเงินก่อนเด้อ
เอาลงมา อันนี้กับของเช้าเย็นเนาะ
ชาเงินก่อนเด้อ
ทางพ่อเพิ่นฝากมาให้
อย่าลูกอย่าอย่ามาจูมานี่นี่ตู้
หาเนี้ยเลย
ตู้สิใส่น้ำมันลูกมา
ทางเช้าเย็นเพิ่นเนาะก็ได้
เนี่ย
หนึ่งล้านทั้งพ่อใหญ่ใจดีเด้อเช้าเย็นเด้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่นเคยซอยชื่อนุ่มชื่อหยังให้น้องบีเอ็มมาได้เนาะ อ่ะ โอ้ย มีแต่ฝากขอบมุกขอบใจทั้งพ่อใหญ่ใจดีอยู่ทั้งต่างประเทศหรือว่าพ่อฮักของเอื้อยที่เพิ่นชื่อรถสองคนจักให้เอื้อยนี่แหละ ขอบคุณขอบคุณเด้ออายเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องเนาะ
หมอโหดหามโหดแล้ว อืม
ให้ลูกให้ลูกเนาะซื้อซื้ออยู่ซื้อกินเนาะขอให้พ่ออยู่ดีไม่แห้งเด้อปีใหม่มาแล้วกัน
ผมเจ็บหอยเป็นไร
เออเก็บไว้ไข่
นี่แล้ว
เนาะแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อ
อืม
ยัง
อืมปีใหม่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแหละใครกันอืม
ดีแล้ว ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้อยู่ดีไม่แห้งเบิดทุกผู้ทุกคน
อืม สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยอ่ะ
เดินทางทางใดปลอดภัยธุรกิจงานไหน
ให้ชินได้ชินได้เอา พ่อคนฝากมาให้คือกันได้นี่
เล่าให้ท่านไหนนี่
ให้ชิ้นนำไปให้
ไอชินในแพ้ได้อยู่ใช่ไอชินในแพ้น่ะ
ชิ้นแพ้
มาแม่มาแม่
แพ้ชิ้นมาก่อน
พักก่อนพักก่อนเปลี่ยนเลือดไปดีกว่า
มาใส่ลูกอ่ะ มาไหม
ใช้เสือป้าเปียกไว้ให้นี่
เงินเล่นลูก
เรื่องได้เวลาเบิ่งเบิ่งมัน
อ่ะของไอชิน
เอาเฮ้ย
ได้ได้อ่ะ ประตูฝากมาให้ปีใหม่ด้วยนางเด้ออ่ะหนึ่ง
หนึ่งแสน
โอ้หนึ่งแสนมาถึงปีใหม่โอ้ย
แม่มียังนั่น
เนี่ยเลย
โอ้ถึงนี่
โอ้เรื่องมันออกนั่นเรื่องมันออก
เอาแพ้พี่ฮะ
บ่เจ็บแล้วบ่เจ็บแล้ว
ตู้เป่าตู้เป่าเบิ่งตู้เป่าให้มา
อ่ะนี่แท้ดิ แท้กับไว้ดินปีใหม่
ขอบใจ
ทั้งประตูใจะดีอยู่ต่างประเทศทหารเด้อ
ผมบ่ขอบใจเพิ่นนะครับ
ให้
ใจเด้อ
ของก่อนปีใหม่โดยอาชิ้นบาทนี่
เอ้ยขอบุญทวีเอ้ย
มีแห้งค่ะ
เฮ้ยบุญทวี
เออบุญทวีที่สองบุญทวีก็ยังบ่เห็นครับ
บุญทวีมาถึงบ้านได้มื้อนี้
นี่น้องไส้ล่านี่สามแสนเด้อประตู
ดีใช่
มานั่งพี่
มือน้องมือแล้ว
อ่ะ โอ้ยฝากขอบใจเพิ่นด้วยค่ะ
ผมบ่ขอบใจเพิ่นแน่
ผมขอบใจเด้อที่เราคุยได้จะดีที่ฝากเงินมาให้
เออผมบ่ขอบใจเด้อพ่อใจะด
เป็นพ่อฮักของเอื้อยนะที่ซื้อรถจ้างให้เอื้อยเพิ่นให้
ี
ให้ลูก
เป็นของขวัญปีใหม่
อืม
ที่ฝากเงินมาให้ลูก
โดย
ดินบุญปีใหม่
เขิน
อยู่ดีไม่แห้ง
อืม
โอ้ยว่ากูเป็นเนาะ
เขินแล้ว
อันว่าได้อื่นเป็นหมดบัดขอบใจบ่เป็น
แม่น อ่าแล้วก็
อืม
ปกติสิลงมาพร้อมกันกับทั้งสบายบ่เตียงเพิ่นแต่ปีนี้เพิ่น ฮะฮะโอเคลูก แต่ว่าลงมาบ่ตรงกัน
นั่งนั่งให้ผิงนั่งให้ผิง
เนาะ เพราะว่าเฮาสิไปลงสรงน้ำพระแน่ยันเอามาคนละเวลาเลยเฮามาก่อนก็เฮ็ดก่อนเนาะ
เนี่ย
แม่น
โดยจังไดก็ปีใหม่ปีเก่าลูกก็ยังฮักพ่อฮักแม่คือเก่า
แม่น
โดยลูกไปไปเอาไปจิ้มไปลูกไป
อย่างโลนะ
ไปไป
ไปจิ้มไป
หนาวเกิบไปถือเกิบก่อนถือเกิบก่อน
บ่มีประมาทแต่คุณมาลูกเต้าบ่ฮักพ่อฮักแม่เนาะ
ไปไปสิพาไปไปลูกไปไปดิน้อยซิ่งกันลูกหล่ะไป
เช็ดนั่นหลานนะสิ
โอเคสั โอเคโอเค
ลูกเอ้ย
อืมป้าป้าป้าสันเนาะ
ไปไป
อ่ะปีใหม่ได้ประตูก็ไปตู้หอมแก้มเบิ่งดูค่ะ
ว่าดอกว่าไหนกันเนาะ
เนาะ
เอา
น้องอันนั้นบางทีดิ
เออแสดงแสดงความหักว่า
เออ
โอ้
หอมลูกก็
น่ะ
โอ้ ให้พิงไว้แล้วพิงเลย
ดีมีแห้ง
เออ
แหมปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่า
ไป
แม่น
เก้านะ
ลูกยังหักพ่อหักแม่คือเก่า
เฮ้ยเขาเย็น ปัดรูปลงให้เพิ่นนี่
ยังบอกลายใหม่ได้เขินเลยหาบอกอยู่ที่บอกใหม่เลยคูณลงไป
บ่ได้ใบนี้เพิ่นเนี่ยเอารูปลงให้เพิ่นอยู่ดอก
เพิ่นจะคอยมาปัดลง
เดี๋ยวเอามาค้ำมาเอามาค้ำมาคูณเฮือนเพิ่นได้นี่
เอามาข้ามคู่เดือนเราได้เนาะ
เออ
เพื่อนเฮามันยัง
เพื่อนเฮาอยู่
ว่า
บ่แล้ว
เพื่อนเฮายังบ่แล้วบ่มีหม่องนั่ง
เพื่อนเพื่อน เพื่อนมันบ่แล้ว
มาอยู่เพื่อน เอ้ยตาเนาะ โอ้ย ป้าฉันคลิปนี้ก็มีแต่ว่าทั้งสบูนเนาะต่างหน้าในครอบครัวก็ขอขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจดี
ตัวเล็กซ้ำ
อยู่ทั้งต่างประเทศหลายๆเด้อพ่อเด้อเด้อว่าพ่อฮักของเฮาที่ฝากมาเป็นของขวัญปีใหม่ให้ทั้งพ่อและก็ทั้งน้องและก็ลูกหลานเนาะและก็ทั้งลูกอีกพอยที่พ่อได้ให้ตลอดมาตลอดไปเนาะ
อืม ดีเนาะเพิ่นกันเนาะ
โดยก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อใน
เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้
ครั้งนี้ก็ ทั้งลูกกับบ่มีแนวตอบแทนทั้งพ่อแหละอึ๊บอึ๊บ
อพี่น้องอืม
เอาเลย
มีแต่คำอวยพรอวยไส้ให้พ่ออยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
อืม
สาธุเนาะโดยป้าซันบานี
ยะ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 โอ้ยลมพัดพัดแพง
น้องเอ็มป้าป้าซันบานีดีมาอาศัยอยู่เฮือนเพิ่นเนาะ
เงินตู่บ่แล้วเหรอ
ยังบ่มีหม่องนั่ง
ทางก็ยังอยู่ยะอยู่นี่
อืม แม่ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
บ่ฮอดมือแล้วมันก็บ่แล้วอ่ะ เอาฮอดมือแล้วแล้วมันก็บ่แล้ว
ไปแต่พ่อจะไปดินใช้สับไปนี่
กินแล้วน้ำมูน้ำมูท่าหาเนี่ยเรือนลุงมีนแล้วว่าถูกแขก
อืม หนาวบ่ บ่ได้ใส่เสื้อปีใหม่เลยเราปีนี้เราอะหนาว
โอ้หนาว
<laughs> อากาศเย็น แม่น ไปเช้าเย็นได้จะไปดินใช้
จักยังว่าจัก
จะได้อาการ
ยังไม่ได้ไปซะดอก
สิรอดอยู่บ่
อ่ากระดูก นั่งวันนี้นอนสองมือสามมือเลย
โดยโดย ไป เดี๋ยว จะไปน้ำลังเนาะ
ไป ทำไหม
อืม
เข้าหนึ่งบ่เข้านะ
เออหนึ่งอยู่ สร้างหยุดได้บัดนี้เนาะวิทย์สงกรานต์พอแล้วบัดนี้เพิ่นสิมา
สงกรานต์เหรอ
มา
เฮ็ดเฮือนอันนั้นพุ่นยังบ่แล้วยัก
ยักว่าเอาอีกมื้อนี้ก็บ่อื่นว่ะ
เอาเป็นสงกรานต์เพิ่นก็บ่ได้หยุดบ่
ยักเขาบ่หยุดเขาอยู่ได้เงินตัวว่า
ถึงสงกรานต์สิ
อ
เออืว่า
ม ไปไปฉัน
เด็กเฮ็ดพุ่นก่อนเขาได้เงินดิ
นั่นแหละวันนี้ก็เฮาก็ได้มาสบกสมาทั้งพ่อแม่พ่อพี่น้องเอ้ยแต่ละปีก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าจังไดก็ โอ้ ทางบ้านมาตกประตูเป็นปิดเนาะ อืม เป็นบัดเป็นไอพ่อพี่น้องเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ทั้งสบุญก็บ่มีหยังหลายเด้อก็สิประมาณนี้ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าสมบัติสมานนำทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ ก็ ทั้งพ่อใหญ่ใจดีของเฮาเนาะหรือว่าพ่อฮักก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้ฝากเงินมา ให้เป็นของขวัญปีใหม่ทั้งพ่อและแม่เนาะ ป้าวันนี้เสียงตู้เสียงเพลงก็เริ่มขึ้นแล้วเด้อพ่อพี่น้องป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปเต้นบ่นี่กะ โอ้นึกว่าไปพอดนะ <laughs> มาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะปีใหม่ก็ขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในพ่อแม่พี่น้องป้าลูก เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี